找到了！
小黑，把菜端到桌上去，开饭了。
嗯。你别跑！站住！执行人は館の雑用係だから、オペレーターはロドスの雑用係ってことだ。あれ、違った？
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม ARKNIGHTs นะครับ เช่นเคยนะครับ ถ้าที่จีนเนี่ยมีข่าวสารอะไรใหม่เกี่ยวกับเกม ARKNIGHTs นะพี่ก็จะทำคลิปลักษณะแบบนี้มานะครับ เรียกว่าคลิปเปิดตัว และตอนนี้นะครับ ARKNIGHTs ที่จีนนะครับกำลัง collab กับเฮยภูตแมวมหัศจรรย์นะครับ อันนั้นคือชื่อไทย ถ้าเป็นชื่อทางการนะครับจะชื่อว่า Legendary of Lu เสี่ยวเฮย ตามกำหนดการแล้วเนี่ยจะเข้าที่จีนวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับ เวลาบ่ายสาม แล้วก็ดูจะเป็นกิจกรรมสั้นๆนะครับ ระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้นเองไปถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับตีสาม ส่วนวันนี้นะครับวันที่จัดทำคลิปนะครับวันที่ สิบสาม ซึ่งก็ยังไม่ได้เข้าจริงใช่ไหมแต่ว่าข้อมูลตัวอย่างต่างๆออกมาครบหมดแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันนะครับ และด้วยที่มันเป็นกิจกรรมในอนาคตอันไกลโพ้นของเซิร์ฟ global นะครับ เรามาดูของเซิร์ฟ global กันก่อนนะครับ ในวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ เวลาเที่ยงคืน หรือวันที่ สิบเจ็ด ศูนย์นาฬิกานะครับ เฟียมเบต้าจะเข้านะครับ อันนี้คือชัดเจนแล้ว มองไปที่จีนนะครับ ตอนนี้อยู่ช่วงท้ายกิจกรรมของคุณลุงมวยนานะครับ คุณลุงมวยนาเป็นกิจกรรมสัปดาห์เดียวสั้นๆ แล้วมันจะต่อด้วยกิจกรรมของลู่เสี่ยวเฮยเลย หากคิดคร่าวๆนะครับ เราก็จะห่างอยู่หนึ่ง ร้อยแปดสิบห้า วันนะครับ ถึงจะได้ลู่เสี่ยวเฮยแต่อะไรก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ เรื่องของ collab เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้ก็ได้ มันเคยมีเหตุครั้งหนึ่งนะครับ ตอนสมัยที่ เค เอฟ ซี นะครับ เราไม่ได้ เค เอฟ ซี นะครับ แต่พี่ก็แอบเชื่อนะครับว่าทาง Hypergryph เนี่ยเขาคงคุยมาดีแล้วครับ ถ้าเขาจะ collab อะไร global ก็ควรจะได้ด้วยนะครับ ดังนั้นพี่ว่าสบายใจหายห่วงไปสัก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ น่าจะได้นะครับ และทีนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักน้องแมวเฮยกันสักเล็กน้อยนะครับ เผื่อบางคนที่ยังไม่เคยดูนะครับ วันนี้อาจจะต้องไปหาดูแล้วนะครับ ถามว่าหาดูยากไหมไม่ยากครับ ว่าที่ช่องทางถูกกฎหมายเนี่ยหาดูได้ทั่วไปนะครับ ว่าที่ที่มาที่ไปของแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับ เขาเริ่มต้นตอนสมัยปี สองพันสิบเอ็ด อาจารย์มู่โถผู้สร้างนะครับ เดิมทีเขาใช้ชื่อสตูดิโอว่า เอ็ม ที ดับเบิลยู เจ นะครับ เอ ที เจ เจ ในเริ่มแรกพี่ว่าน่าจะเป็นนามปากกานะ แต่ปัจจุบันนะครับกลายเป็นเจ้าของสตูดิโอไปแล้วนะครับ สตูดิโอ เอช เอ็ม ซี เอช สำหรับแอนิเมชันของน้องแมวเฮ้ยเนี่ยเริ่มปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ทำมาเรื่อยนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยมี สี่สิบ ตอน มี The Movie หนึ่ง ภาค แล้วก็มีตอนย่อยตอนพิเศษอะไรอีกเยอะแยะมากมายอ่ะ โอ้ไปถึงขนาดมีนวนิยาย มีเกมเป็นของตัวเองด้วย เห็นว่ามีกำหนดการจะฉายซีซั่นใหม่นะครับ อีก สิบสอง ตอน เอาเป็นว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ อนาคตค่อนข้างไกล แล้วก็เจ้าของค่ายเดียวกันเนี่ย บางคนอาจจะเคยดูนะครับ All Saints Street เรื่องนี้ก็ใช่นะครับ แต่ละเรื่องคืองานดีทั้งนั้นอ่ะ อนาคตของค่ายนี้ สตูดิโอนี้ค่อนข้างจะไกลนะครับ แล้วก็มีแอนิเมชันอยู่อันหนึ่ง อันนี้พี่ไม่มั่นใจว่าใช่ค่ายเดียวกันทำให้หรือเปล่านะครับ ก็คือแอนิเมชันของแก๊งนักสืบลีเนี่ย เห็นว่าลายเส้นมันดูคล้ายๆใช่ไหม พี่คิดว่าแอบจะใช่อะนะ เอาเป็นว่าทั้งหมดนี้นะครับ ที่เขามา collab ของเราเนี่ย ไม่ใช่ของเล็กๆเลยนะครับ น้องแมวเฮยภูตแมวมหัศจรรย์เนี่ย ตอนที่เปิดตัว The Movie ที่จีนนะครับ สามวันแรกเนี่ยทำรายได้ไปกว่า ห้าร้อย ล้านบาทนะครับ ตอนนั้นปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ถัดจากนั้นอีกหนึ่งปีนะครับ ก็ไปฉายที่ญี่ปุ่น ก็ทำรายได้ไปมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ที่ไทยเนี่ยฉายไปแล้วนะครับ แต่ไทยเนี่ยเพิ่งฉายไปปีที่แล้วนั่นเองนะครับ โดยฉายในเครือเมเจอร์นะครับ ตอนนั้นพี่ก็ไม่รู้จักน้องอ่ะ ยังไม่ได้ไปดูนะครับ แต่ถ้ามาตอนนี้คิดว่าได้ไปดูแน่ ไม่ทันละ ก็หาช่องทางอื่นดู พล็อตเรื่องตอนเริ่มไม่ซับซ้อนเลยนะครับ น้องเสี่ยวเฮยเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ในป่า แต่ป่าบ้านของน้องเนี่ยก็ถูกความเจริญก้าวหน้าของมนุษย์เนี่ยแหละบุกรุกเข้าไป จนป่าบ้านน้องไม่เหลือนะครับ น้องก็เลยต้องตามหาบ้านใหม่ ก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับ แต่พล็อตแบบนี้แหละ น้องจะสังเกตว่ามันเกี่ยวกับภูตใช่ไหม โลกมนุษย์เนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าภูต ภูตเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่พลังเหนือกว่ามนุษย์ มีความลึกลับ มีความสามารถพิเศษที่แตกต่างออกไป ก็จะคุ้นๆกับโลกของ ARKNIGHTs ใช่ไหม ดังนั้นสองเรื่องนี้จะมา co กันนี่ก็จะไม่แปลกเลย กลืนกันมาก น้องก็เป็นภูตแมวด้วย มาในโลก ARKNIGHTs นี่ก็เป็นเผ่าพันธุ์ feline ไปเลย เผ่าพันธุ์แมว ยิ่งใครเป็นทาสแมวด้วยแล้ว ควรดูอย่างยิ่ง อาจารย์มู่โถแกก็น่าจะเป็นทาสแมวอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าตัวละครลู่เสี่ยวเฮยเนี่ยอย่างกับเป็นสารคดีตามติดชีวิตแมวจรเลยครับเริ่มจากอยู่ป่าป่าโดนบุกรุกหลงเข้าเมืองเจอเพื่อนเจอบ้านใหม่แล้วก็มีเหตุทำให้ต้องหาบ้านใหม่ไปเรื่อยๆแล้วเราจะได้เห็นพัฒนาการของตัวละครไปเรื่อยๆจากเป็นแมวตัวน้อยไร้เดียงสาในแต่ละตอนก็จะค่อยๆเจริญเติบโตทีละนิดทีละนิดนะครับผ่านการผจญภัยผ่านการเห็นโลกใหม่ที่ค่อยๆกว้างขึ้นกว้างขึ้นตัวละครก็จะมาทีละคนสองคนตอนนี้ตัวละครเยอะมากนะครับซึ่งจุดสำคัญที่ห้ามพลาดเลยก็คือ The Movie แหละอันนั้นคือจุดสำคัญของน้องไงนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่กับอาจารย์ที่ชื่อว่าอู่เซียนซึ่ง The Movie เนี่ยจะเข้มข้นมากนะครับจะเห็นเลยว่าปัญหาระหว่างมนุษย์กับพวกภูตเนี่ยมันรุนแรงมากนะส่วนในภาคที่เป็นซีรีส์ปกตินะครับจะเห็นว่าจะมีเจ้าของอยู่คนหนึ่งนะครับอันนี้หลุดเข้ามาในมิติของ ARKNIGHTs เห็นว่าหลุดเข้ามานะครับคนนี้ชื่อว่าลู่เสี่ยวไป๋เรื่องราวมันเริ่มต้นตั้งแต่เก็บน้องมาเลี้ยงนี่แหละความบันเทิงเลยบังเกิดนะครับ เอาเป็นว่าพี่แนะนำคร่าวๆแล้วกันให้น้องๆไปลองติดตามนะครับไม่ได้ spoil อะไรและทีนี้นะครับวันที่สิบห้าที่จะถึงนี้นะครับ ARKNIGHTs กับลู่เสี่ยวเฮยก็จะมา collab กันก็จะมีเรื่องราวที่น้องได้ข้ามมิติมาด้วยหอยซิ่งเห็นว่าเป็นกิจกรรมที่มีเนื้อเรื่องนะครับก็ลองดูนะครับว่าจะมีใครได้มาบ้างนะครับเห็นว่ามากันสองคนใช่ไหมอาจารย์คงไม่ได้มาหรือไม่แน่เขาอาจจะเก็บไว้ภาคสองก็ได้อาจารย์อาจจะมาตอนนี้ให้เป็นหน้าที่ของอาจารย์ลีก่อนคอยเลี้ยงดูไว้ก่อนเชื่อว่ายังไม่ได้กลับอีกนานเลยนะครับ มาในส่วนของ ARKNIGHTs กันบ้างนะครับก็จะมีข้อความเปิดตัวนะครับเราจะได้เห็นอะไรบางอย่าง น้องแมวเฮ้ยนะครับได้สวัสดีด็อกต้าบอกว่าผมชื่อเสี่ยวเฮ้ยผมเป็นภูตนะครับประเด็นตรงนี้นะครับค่อนข้างน่าสนใจคำว่าภูตเนี่ยโยไคในภาษาญี่ปุ่นมีความหมายใกล้เคียงกับผีหรืออมนุษย์ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้คำว่า ghost นะครับ ghost เป็นผีแต่โซนยุโรปเนี่ยก็มีภูตเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเอลก็เป็นภูต fairy ก็เป็นภูตคนแคระยังเป็นภูตเลยครับแต่คิดอย่างนั้นคงไม่ถูกนะครับเอาว่าอ้างอิงกับวัฒนธรรมแถวเอเชียแล้วกันครับก็เป็นว่าผีในป่าแล้วกันนะอย่างบ้านเราอ่ะชอบเรียกรวมกันภูตผีปีศาจซึ่งภูตกับผีกับปีศาจมันต้องแตกต่างกันนะเอาเป็นว่าพี่ไม่ค่อยชัดเจนนะครับกับบ้านเราแต่ถ้าเรียกว่าโยไกภาษาญี่ปุ่นโยไกนี่รวมกันเลยนะครับจะเป็นภูตก็ได้จะเป็นปีศาจก็ได้ในคติความเชื่อของญี่ปุ่นเนี่ยโยไกคือสิ่งมีชีวิตที่เหนือธรรมชาตินะครับจะเป็นพวกคล้ายสัตว์ก็ได้พวกคัปปะพวกเทงูก็จะเป็นครึ่งเต่าครึ่งนกมาได้หลากหลายรูปแบบจะมองเห็นก็ได้ไม่เห็นก็ได้จะมาดีหรือมาร้ายก็เป็นได้ทั้งหมดนะแต่กับ ARKNIGHTs เนี่ยเราไม่มีแบบนี้ใช่ไหมผียังไม่มีเลยซึ่งตอนที่ด็อกต้าได้เจอกับเสี่ยวเฮยครั้งแรกนะครับด็อกต้าตกใจมากนะคือเสียงมันมาจากข้างหลังอ่ะคืออยู่ในห้องแล้วก็ไม่มีใครเปิดประตูเข้ามาไว้แต่เสียงมาข้างหลังไงเฮ้ยหันไปดูข้างหลังเสี่ยวเฮยก็บอกว่าสวัสดีครับด็อกต้าขอโทษนะครับผมเป็นโอเปอเรเตอร์ใหม่ผมชื่อเสี่ยวเฮยแล้วก็นี่คือจดหมายของคุณในสภาวะนั้นนะครับด็อกต้านี่คือมีแต่อารมณ์กลัวครับแล้วก็เต็มไปด้วยความงงนะครับแต่ก็รับจดหมายมาแล้วก็ขอบคุณเสี่ยวเฮยก็ไม่จำเป็นต้องขอบคุณครับยินดีที่ได้ช่วยครับผมแต่ว่าผมต้องมีจดหมายที่ไปส่งที่อื่นอีกนะครับเอาไว้เจอกันครั้งหน้าครับด็อกต้าแล้วก็หายฟับไป ด็อกตาก็ยืนงงครับ แล้วก็ถือจดหมายอยู่ในมือ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ อารมณ์ไม่น่าจะต่างจากการโดนผีหลอก จริงๆ แกก็ไม่น่าจะงงนะ เพราะว่าโอเปอเรเตอร์ในโรดไอแลนด์น่ะแต่ละคนก็ประหลาดทุกคนเลยอะอย่างนี้อ่ะ Phantom ก็ทำได้ หรือว่า Phantom ต้องเปิดประตูเข้ามาก่อน แต่ว่าน้องเสี่ยวเฮยอ่ะสามารถทะลุเข้ามาได้โดยที่ไม่ต้องเปิดประตูเลย หรือนี่คือนิยามของภูตจริงๆ อิทธิฤทธิ์ที่แตกต่างจากพวกอาร์ตที่อยู่ในโลกแห่งนี้เนี่ย อืม อนาคตก็อาจจะมีเรื่องอื่นที่เป็นลักษณะของภูตมาได้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าเราได้เห็นอะไรนะครับ เราได้เห็นว่าเออน้องเป็นภูตสองน้องเป็นผู้ส่งสารคนใหม่นะครับ ถ้าอยากรู้อะไรมากขึ้นนะครับ ก็ต้องรอวันที่ สิบห้า นี้นะครับ ทีนี้เราไปดูข้อมูลความสามารถของน้องที่เขาเปิดเผยมาวันนี้กันนะครับ
執行人は館の雑用係だから、オペレーターはロドスの雑用係ってことだ。あれ、違った？
เซียวเฮยเนี่ยมาในรูปแบบของการ์ดสายเดียวกับ Silver Ash นะครับ ก็คือการ์ดสายหลอด แจกฟรีในช่วงกิจกรรมนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว limited แหละ ถ้าเขาไม่ collab กันอีกก็จะไม่มีโอกาสได้เลยนะ ดังนั้นไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ร่าง อี หนึ่ง และก็ อี ศูนย์ ของน้องนะครับ จะอยู่ในรูปแบบของแมวดำน่ารัก แต่ถ้าขึ้น อี สอง ปุ๊บเนี่ยก็จะมีฟอร์มมนุษย์ที่เป็นเด็กผู้ชาย ณ วันนี้ยังไม่ได้เห็นค่า status นะครับ แต่ขออ้างอิงสายเดียวกันที่เป็นสีดาวเหมือนกันก็คือแอลิน คิดว่า status น่าจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ ถามว่าจะแตกต่างตรงไหนพี่เดานะว่าเลือดน่าจะมากกว่า สายนี้ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือมันโจมตีไกลได้ มันเป็น melee ก็จริง แต่ว่าโจมตีไกลและก็โจมตีตัวบินได้นะครับ เป็นสายที่นิยมมาก เอาไปเล่นใน roguelite นะครับ เพราะว่ามันสารพัดประโยชน์ สายนี้โดยส่วนใหญ่จะเก่งหมดนะครับ แต่มีข้อเสียนิดนึง ก็คือถ้าโจมตีไกลเนี่ยความแรงจะเหลือแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าโจมตีแบบระยะใกล้ตัวชนกันเลยเนี่ยโจมตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไกลปุ๊บเหลือแค่ แปดสิบ นะครับ ส่วน skill talent ที่ได้มานะครับ เป็น skill เดียวกับของซากะเลยนะครับ อันเดียวกันเป๊ะเลย เมื่อเสี่ยวเฮยนะครับโจมตีศัตรูจนถึงตายเนี่ยศัตรูตัวนั้นจะยังไม่ตายนะครับ แต่ว่าจะเหลือเลือดแค่หนึ่งแล้วก็ติดสถานะพิการใกล้ตายนะครับ สถานะนี้ก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับจะลดลงอย่างมากเลย แล้วก็เราไม่สามารถบล็อกมันได้ และจะตายเองภายใน สิบ วินาทีนะครับ และหากใครก็ตามนะครับที่ได้ฆ่าศัตรูที่ติดสถานะนี้เนี่ยจะได้ เอส พี ขึ้นจำนวนหนึ่งนะครับ ของซากะเนี่ยเริ่มที่หนึ่ง แต่ถ้าขึ้น อี สอง ปุ๊บได้สองนะครับ คิดว่าน่าจะได้เท่ากัน แล้วก็เหมือนกับซากะนะครับ เสี่ยวเฮยจะไม่โจมตีศัตรูที่ติดสถานะนี้ skill talent เนี่ยพยายามจะบอกนะครับว่าน้องจะไม่ฆ่าใคร ปล่อยให้มันตายไปเอง ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือถ้าเพื่อนได้ฆ่าแทนเนี่ยจะได้ เอส พี แต่ข้อเสียก็คือถ้าเราไปอยู่อยู่หน้าบ้านปุ๊บศัตรูก็จะเดินโซเซ แล้วก็พอจะเข้าฐานได้อยู่นะครับ ทีนี้มาดู skill ที่หนึ่งนะครับ เป็น skill แบบสลับโหมดได้ คือแปลงร่างเป็นแมว แล้วก็แมวกลับเป็นร่างคนได้ ปกติเป็นร่างคนใช่ไหมครับ เอาเป็นว่าเมื่อกดใช้ skill นะครับ เสี่ยวเฮยจะแปลงร่างเป็นแมวดำน้อยนะครับ ระยะโจมตีของร่างแมวเนี่ยก็จะเป็นบนล่างซ้ายขวาสี่ช่องรอบตัว และเพิ่ม Attack Speed ด้วยนะครับ แล้วก็โจมตีได้หลายเป้าหมายตามจำนวนบล็อก ปกติสายนี้จะบล็อกสองนะครับ และร่างแมวเนี่ยจะมีโอกาสหลบหลีกการโจมตีแบบกายภาพด้วย ยังไม่ทราบนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าเปลี่ยนโหมดเป็นร่างแมว จากโจมตีระยะไกลกลายเป็นสี่ช่องรอบตัว แล้วก็ตีเร็ว ตีได้สองเป้าหมายพร้อมกัน แล้วก็จะพลิ้วหลบการโจมตีแบบกายภาพด้วยนะครับ คล้ายๆกับพี่เสือ แต่ตีได้ไกลกว่าพี่เสือไปช่องบนล่างซ้ายขวา ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ท่านี้เปลี่ยนโหมดได้ คิดว่าร่างแมวเนี่ยน่าจะตีตัวบินไม่ได้ แต่ถ้าพอตัวบินมาปุ๊บเราก็เปลี่ยนโหมดไปร่างปกติก็หลอยตัวบินได้อะไร skill แรกก็น่าสนใจแล้วนะครับ มาดู skill ที่สองนะครับ เมื่อใช้งาน skill นะครับจะทำการเพิ่มพลังโจมตี พร้อมกับลบข้อเสียของ skill อัตลักษณ์นะครับ โจมตีทุกระยะเลยเนี่ยจะกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตลักษณ์บอกว่าถ้าตีไกลจะเหลือ แปดสิบ ยังไม่พอนะครับ ขณะกดใช้ skill เนี่ยโจมตีได้เพิ่มอีกหนึ่งเป้าหมาย กลายเป็น สอง เป้าหมาย และหากโจมตีศัตรูที่เลือดต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดไว้นะครับ อาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทำให้โจมตีได้แรงขึ้น และการโจมตีนั้นน่ะจะไม่สนพลังป้องกันของเป้าหมายจำนวนหนึ่ง ในเบื้องต้นพี่คิดว่าน่าจะเป็น skill ที่ดี โจมตีแรง โจมตีได้ไกลกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีได้สองเป้าหมายพร้อมกัน หากโจมตีศัตรูที่เลือดใกล้ตายแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ไม่สนใจ defense ของเป้าหมายพร้อมกับโจมตีแรงขึ้น แต่ก็ไม่ถึงตาย ต้องย้อนกลับไปดู skill talent นะครับ ยังไงซะก็ไม่ตาย ให้เพื่อนๆได้ตี และเพื่อนๆจะได้ เอส พี ด้วย ดูจะเหมาะกับตำแหน่งของน้องนะครับ เพราะว่าน้องเป็นตัวละครสี่ดาว status ไม่น่าจะเยอะ ลงไปในเบื้องต้นเนี่ยก็พอจัดการศัตรูได้ และพอจะเพิ่ม เอส พี ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ หากต้องการทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ รอวันที่ สิบห้า เดี๋ยวทำเปอร์เซ็นต์มาให้นะครับ มาดูส่วน skin กันบ้างนะครับ มีสองคนนะครับที่โชคดีได้ skin ไปนะครับ โดยเฉพาะน้องสุสุรันนี่คือสุดยิ่งใหญ่เลยนะฮะ อยากจะได้แบบน่ารักน่ารักแบบนี้มานานแล้วใช่ไหมครับ ครั้งเนี้ยมาคู่กับน้องแมวเฮ้ยนะครับ ซื้อหนึ่งเหมือนได้สอง สุสุรันเราก็โด่งดัง น้องแมวเฮ้ยก็เป็นที่นิยมนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะฮะ ไม่คิดว่ามันจะ rerun กลับมาได้นะ เพราะว่ามันมีแมวเฮ้ยอยู่ในรูปนะครับ ของ Rainbow Six เนี่ยชวาร์ตก็จะวนขายมาเรื่อยๆ แต่ว่าชวาร์ต skin ไม่ได้มี Rainbow Six อยู่ในรูปนี่ มันก็เป็นการออกแบบเฉพาะตอนนั้นอ่ะ อันนี้ก็การออกแบบเฉพาะตอนนี้เหมือนกัน แต่ว่าใส่แมวเฮ้ยเข้าไปด้วยไง อันนี้น่าจะ limited นะครับ น่าจะ limited จริงๆอะนะ ส่วนอีกคนนึงที่ได้ skin กับน้องแมวเฮ้ยนะครับ ก็คือน้องล็อกล็อก น้องล็อกล็อกเนี่ยจะเข้ามาตอน อี พี สิบ นะครับ จะมาเดียวกับตู้ฮอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีนะ ได้ skin limited ที่มีแมวเฮ้ยเป็นองค์ประกอบอยู่ในรูปนะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับสำหรับกิจกรรมของ Legendary of Lu Xiaohei ก็จะมีเพียง สาม สิ่งนี้นะครับที่เป็นของใหม่ที่เพิ่มเข้ามา สังเกตไหมครับ การ collab ครั้งนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะ ดีไม่ดีเขาวางแผนกันมานานแล้วนะครับ ไอ้ที่บอกก่อนหน้านี้อย่าง Capcom อ่ะยังเลย ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะครับ เงียบกริบเลยตอนนี้ ถ้าทางเกมเราจะดุขึ้นเรื่อยๆนะครับ ระวังตัวไว้ให้ดีนะฮะ อะไรที่เป็น collab collab เนี่ยอาจจะมากันรัวๆก็ได้นะ <laughs> ปีหนึ่งอาจจะสามรอบอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบน้องแมวเสี่ยวเฮยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นเกม ARKNIGHTs อาจจะยาวไกลหน่อยถึง หก เดือนนะครับ กว่าจะเข้าเซิร์ฟ global ก็ถ้าจะเริ่มแต่วันนี้ก็ได้นะครับ ถึงวันนั้นพอกิจกรรมน้องแมวเสี่ยวเฮยมาด่านยากๆจะได้ผ่านได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวรอหลังวันที่ สิบห้า เดี๋ยวจะทำมาเพิ่มให้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอให้น้องสนุกกับเกม ARKNIGHTs นะครับ ไว้เจอกับพี่ได้ในเร็วๆนี้นะครับ กับคอนเทนต์อย่างอื่น และก็สำหรับเกม ARKNIGHTs ด้วยนะครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ สปอนเซอร์ PowerPay บริการรับเติมเงิน หากน้องๆกำลังมองหาบริการเติมเกมที่มีความน่าเชื่อถือสูงมากนะครับ แบบไร้ความเสี่ยงเลยนะ ได้ลดยังไม่พอนะครับ แถมยังบริการดีและ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย และยังเป็นค่ายที่เปิดตัวสาวๆ VTube ที่สุดแสนน่ารัก พี่เต็มใจแนะนำแล้วก็ต้องขอบคุณ PowerPay นะครับที่สนับสนุนคอนเทนต์ช่องนี้เสมอมานะครับ
找到了。